วันนี้จะมาดูด ส้วมไม่ใช่ดูดส้วมดูดท่อครับท่อระบายน้ำนะครับ แล้วคอยดูดูกันว่าจะดูยังไง
รอบรอบหมู่บ้าน
เอารูไหนก่อนเนี่ยเอารูไหนก่อน อ๋อเป็นโค้งๆอย่างนี้
เนี่ยได้พร้อมได้
นี่ไง
พร้อมได้
ตรงนี้นะ เออโค้งได้เข้าได้อยู่แล้วแหละ อ่า โค้งนี้สูบเขาแรงแรงดันสูง ดูทีมงานเขากำลังจะสูบแล้วครับผม อ่า นี่ สายหาก่อนสายหารู ลงรูไปแล้ว สูบสูบหลุมแรกครับวันนี้ ขับด้วยระวังสายไฟนิดนึงนะครับ โอ้ระบบออโต้ได้ใช้ได้เลย อ่าปับปับมา เอาดูแล้วครับดูแล้วดูแล้วดูแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะดูก่อนว่าพลังดูดเท่าไหร่โอ้ย น้ำมันเดินโอ้ อืม โอ้โหดูดฟืบเลย อ่า อ๋อท่อมันจะเกะกะไม่ได้ครับเพราะ เออ มันเยอะเหมือนกันเนาะเนี่ย น้ำเยอะเลยอ่ะ พลังดูดนะครับดูพลังดูด ปึ๊บ โอเค เอาอืดแล้วน้ำอืดแล้ว น้ำอืดแล้วน้ำอืดแล้ว เฮียมองดูดิมัน
มองไม่ใหญ่
อ่า การสาธารณสุขของเราไง ดูดหลุมสองครับดูดหลุมสอง โอ้ระวังโดนสายไฟข้างบน อ่าดูได้ดูได้ ได้อยู่ นี่ได้เหมือนเดิม
ตกลงลงได้
ขอดูปื้ดเลย ดูไหม โอ้
มันเรียกเราขึ้น
แผ่ลงไปเลยนะ ปื๊ดปื๊ดเลย ดูดจวบดูดจวบ พลังดูดมากเลยแล้วรถคันนี้ อืม ครับวันนี้รถของอบตมา ดูด ลอกท่อให้หมู่บ้านสยามนิเวศหนึ่งนะครับ เนี่ยดูหลุมที่สองแล้ว ดูพลังดูด แรงมากเลยครับผม อ่าพอดูดเสร็จก็ ปล่อยน้ำทิ้งเหมือนเดิมใช่ไหมแต่ว่าเอาเอาแต่ขี้เลนไปใช่ไหมครับ ก็กองปล่อยปล่อยน้ำออกครับ ปล่อยน้ำออก เพื่อที่จะเอาแต่ตะกอนมันไว้นะครับเอาน้ำออกมาคืน เอาน้ำออกมาคืนนะครับ ทีมโอ้นี่นี่ทีมงานปิดแล้วครับผม อ๋อกองน้ำในตัวนะใช่ไหมพี่ตัวเนี้ยคันเนี้ย
ใช่
เอาแต่เศษขยะไว้
ใช่เอาเอาเอาพวกหินพวกไอ้ไอ้ขยะอะไรไว้แล้วก็น้ำก็หยุดปล่อยออก
แล้ว น้ำก็ปล่อยออกเราจะได้ขยะมากขึ้น
แล้วเราก็ได้ดูใหม่ดูเข้าไป
อ๋อครับมันจะได้ไม่ไม่เสียเที่ยวนะครับ
ใช่
ครับพี่เขาอธิบายแล้วนะครับ วิธีการก็คือดูดน้ำทั้งขยะทั้งน้ำเข้าไป
ใช่
แล้วรถคันนี้ก็สามารถที่จะกรองเอาแต่น้ำออกมาก่อนเอาขยะออกไปทิ้ง
ใช่ใช่
อ่าครับผม
ถึงก็ใส่
อ่าดูดูปริมาณน้ำครับตอนนี้ลดลงแล้ว ตอนแรกเต็ม เต็มก็ปล่อยออก ปล่อยน้ำออกเอาแต่ขยะไว้นะครับ อ่า ที่เขาบอกเมื่อกี้นะครับ น้ำนะครับ ปล่อยน้ำลงอยู่ แต่ถ้าไม่มีน้ำก็ดูดดูดไม่ขึ้น
ดูดมันขึ้นต้องเอาน้ำล่อ
อ๋อ ครับตอนนี้คือขั้นตอนการปล่อยน้ำออกมาเนาะ
อันนี้เอาน้ำเอาน้ำทาขยะเข้าไป
ครับผมปล่อยน้ำออกมาแล้ว ดูดสองสองหลุมเต็ม น้ำเยอะ ย้ายหลุมครับย้ายหลุม ตรงสี่แยกสยามนิเวศนะครับตรงหน้าโลตัสแถวหน้าโลตัสนะครับ อ่าซอยเมนนะครับผม มาแล้ว เคลื่อนมาเรื่อยๆช้าๆ โดดครับผมเคลื่อนมาแล้วเคลื่อนมาแล้ว ลากมาหลุมนี้ครับหลุมนี้จะได้ไหมเนี่ย ไม่
ถอยมาหน่อยน้อย
ไฟเปล่า โดนโดนสายโดนสายโดนสาย ดูดน้ำครับดูดน้ำ โอ้ชวบเลย
ได้ได้เดียวนะ
โดดที่ บ้านผมเองนะครับเนี่ย ลงยากนิดนึง ต้องติดสายไฟ เสร็จแล้วครับโดดเสร็จแล้ว เออ